เอายัง เอายังอ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเอมครับ พิธีกร
ผมม่อนครับ
พี่มากับพี่ม่อนนะครับ อยู่ในรายการชายโฉด Channel วันนี้เรามากินนี่โอเคกันนะครับ อยู่ตรงรามอินทรากมห้าอร่อยมาก เขาบอกว่าเลี่ยนเบคอนอีกนานไม่แดกแล้วเบคอน เรามาจะมาแนะนำสมาชิกนะครับ เอมอนพี่ถั่วครับ ช่างกล้องของเราเอง
อ๋อสวัสดีครับ
ต่อไปครับพี่เก้ครับสกอยประจำกลุ่ม
เที่ยวไหมคะชั่วคราวสามสิบครั้งคืนสองร้อยค่ะ
สั้นนะครับดูด้วย เขาบอกว่าสั้นมาก
สั้นสั้นเสมอจิ๋วค่ะ
<laughs> ต่อไปครับพี่คีนะครับ
และ
หรือที่เราเรียกกันว่าไอใหญ่
อะไรใหญ่วะ
ใจใหญ่ ต่อมานะครับ
ตัวเล็กครับ
นี่ครับ เจ๊หมูของเราครับ นมใหญ่มากๆ คนนี้ก็ไม่เป็นรองใคร
ใหญ่เหี้ยอะไร
ต่อมาน้องไข่
พักไปเจ๊ก็เห็น
น้องไข่น่าเอ็นดูนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายเจ้าภาพงานวันนี้
แดกน้อยที่สุด
คมเดชนะครับ แดกน้อยที่สุด อิ่มมาก วันนี้เรามี ทูชิตมาเล่น
โชว์
เอาเหรอ เรามีทูชิตมาเล่นกันนะครับ
จู
เอาเหรอ เราจะเดินไปทำภารกิจกันครับ ภารกิจวันนี้มีชื่อว่าพันทิชชู่รอบโลกครับ
นักบาส นักบาส
เริ่มจากน้องไข่ครับ
กูอีกแล้วเหรอ
พัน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 เดี๋ยวกูจับให้ อ้าวขาดไม่เป็นไรพันต่อ
พันต่อที่พันเซน
ต่อฮอร์โมน
เก้
ช่วยแม่งบอกบางมาก
แต่แล้วถ้าเขาจับได้นี่กูวิ่งยังไงนะ วิ่งเอาทิชชู่ปิวอะ
โอ้ลืมแนะนำนะครับตากล้องคือฟางนะครับ วันนี้เรามากินกัน แปดคนครับแต่จ่ายในราคาเก้าคน แต่ก่อนที่เราจะมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำก็เป็นว่า ให้ผมแฮมไว้ก่อนในขณะที่พวกเรากำลังทำภารกิจก็มี หนึ่งหนุ่มกับอีกสองสาวกำลังตกลงเรื่องการเที่ยวกลางคืนนะครับซึ่งสองคนนี้สามคนนี้นัดกันเปิดห้องโรงแรมปาไปเย็ดตูดกันครับ ส่วนพี่โตเราก็คุ้มราคาจริงๆครับถ่ายรูปอย่างเดียว พี่โตครับขอรูปหนึ่งครับ รูปหนึ่งไหน
ไม่ใครให้กูเลยนะ
นี่นะครับ เราก็มาดูฉากถ่ายทำมัมมี่ ไข่ของเรา ซึ่งตอนนี้
อะไรนะมัมมี่ไข่
กำลังเต็มไปด้วยทูชิต ทูชิตนะครับ เดินเล่นย่อยก่อน ขอสามคำหน่อยครับคุณไข่
อึดอัดมาก พออย่ายัดอ๋อไอ้เหี้ย
ต่อดิยังไม่หมดเลยโอ้พันรอบตัว ทำไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวสนุกว่า มึงพักก่อนไหม ให้มันถึงคลิปอ่ะ
ไม่เป็นไรไป
ผมรอครับผมรอ ไอ้ชาตินี้จะเสร็จไหมเนี่ย อ่าเริ่มลามคนแล้ว อย่างเหี้ย
นี่ครับท่านนายกไข่ครับ ขอนโยบายของพรรคเราหน่อยสิ
นโยบายนะครับพวกร้องไม่เล่น สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับทุกคนปีหนึ่งกินเหล้าฟรีตลอดปีครับ นี่คือนโยบายแรกของเรา นโยบายที่สองนะครับกินบุฟเฟ่ต์เหลือเนื้อไม่ปรับครับ ส่วนนโยบายที่สามนะครับ
แล้วถ้ากินหมูอะครับ
นะ
ถ้ากินหมู
ปรับครับถ้ากินเนื้อแบบ
ปรับเท่าไหร่ครับ
กินละร้อยครับ
ให้พ่อคุณแดกครับ ขอบกินละร้อย
ฝากถึงเพื่อนที่มีปลาที่แขนนะครับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแค่นี้แหละครับ
พักพักก่อน แล้วก็ถ่าย เดี๋ยวเขาขอเซ็นก่อนแล้วก็ถ่ายต่อ